จะดูแลเรื่องความปลอดภัย
อันไหน อันนี้ไม่เอาดีกว่าเพราะว่า เรียบร้อยไปแล้วฮะทุกอย่างเรียบร้อยดีครับ
สาเหตุยังคะว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นนี่เกิดจากอะไรเป็นช่วงท้ายปลายรัฐบาลหรือเปล่าหรือต้องการทำลายเสถียรภาพอะไรหรือเปล่าคะ
เรื่องภาคใต้เนี่ยถ้าท่าน เหตุการณ์เนี่ยผมคงไม่เรียนนะครับเพราะว่าทราบกันในสื่อมวลชนแล้วก็ กองทัพภาคที่4ส่วนหน้านะกรมน.ภาค 4ส่วนหน้าก็ได้ออกมาชี้แจง ถึงเหตุการณ์ต่างๆแล้ว ในมิติของความมั่นคงที่ผมดูแลเนี่ยเราก็ ดูใน 4-5 มิติ สิ่งเร่งด่วนเนี่ยท่านนายกก็ท่านได้ สั่งการไปแล้วให้ ดำเนินการ อย่างเคร่งครัดนะฮะ ในส่วนที่ผมทำเมื่อวานก็ได้มีการประชุมหน่วยข่าว มีการประชุมหน่วยในพื้นที่เร่งด่วนนะครับ รับฟังปัญหาแล้วก็ มอบแนวทางที่ท่านนายกท่านได้สั่งการ แล้วก็รองนายก ด้านความมั่นคงคือท่านประวิตรท่านได้สั่งการนะครับ สิ่งที่ต้องทำเร่งด่วนขณะนี้ก็คือยกระดับมาตรการเพื่อป้องกัน ไม่ให้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกนะครับไม่ให้เกิดความเสียหายต่อ พี่น้องประชาชนในทุกกลุ่มทุกฝ่ายแล้วก็ระบบเศรษฐกิจในพื้นที่นะครับก็ได้มีการดำเนินการแล้วโดยกมน.ภาค 4นะครับ ในส่วนที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือการสืบสวนสอบสวนให้ได้มาซึ่งผู้ก่อเหตุร้าย นะจะต้องได้มีการดำเนินการตามกฎหมายอย่าง รวดเร็ว ยุติธรรมแล้วก็ เป็นไปตามขั้นตอนนะครับ สิ่งที่ต้องทำต่อไปอีกประการหนึ่งก็คือการปรับระบบการทำงานในมิติสำคัญสำคัญในระดับความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพูดคุยเพื่อสันติสุขนะครับ ในการที่จะ มาตรการในการรักษาความสงบ เดินหน้าทำความเข้าใจสร้างการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนให้มากยิ่งขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นนะครับที่สำคัญอีกมิติหนึ่งที่รัฐบาลพยายามทำแล้วก็ มีความก้าวหน้ามาเป็นลำดับก็คือการพัฒนาพื้นที่ให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีถึงระดับรากหญ้าแล้วก็พัฒนาระบบเศรษฐกิจให้เกิดขึ้นในพื้นที่นะครับ
ตรงนี้เบื้องต้นเขามีเบาะแสเขามีรายงานเบาะแสอะไรเข้ามาไหมคะ
แรงจูงใจอะไรเงี้ย
จริงๆแล้วมีหลาย
เบาะแสของคนร้าย
จริงๆเรื่องงานข่าวมีอยู่แล้วนะครับนะฮะแต่ว่าในการดำเนินการครั้งนี้เขามีการปรับเปลี่ยนกลุ่มผู้ที่ดำเนินการ นะครับซึ่งรายละเอียดเหล่านี้ผมขอให้ ฟังผลการสืบสวนสอบสวนของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ก่อนนะครับ
เป็นกลุ่มใหม่หรือกลุ่มเก่าคะ ผู้ก่อเหตุเพราะลักษณะการก่อเหตุเหมือนว่าต้องการป่วนมากกว่าที่จะแบบได้ถึงชีวิตอะ
น่าจะเป็นกลุ่มเดิมนะครับน่าจะเป็นกลุ่มเดิมที่เคยทำอยู่นะครับ ผมว่าจริงๆมันมีหลายมิติที่ต้องดูนะครับ คือคำว่าการเมืองเนี่ยหมายถึงว่า ในมิติการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยการเมืองก็คือ การความต้องการ ในบริบทที่เกี่ยวข้องกับการเมืองเพราะนั้นเขาก็จะดำเนินการคู่ขนานกับการใช้กำลังเพื่อก่อเหตุรุนแรงด้วยเหตุผลใดเหตุผลหนึ่ง ซึ่งมีหลายปัจจัยที่จะต้องถูกนำมาพิจารณาซึ่งเรื่องนี้เรามอบให้ทางกำลังภาค 4ส่วนหน้าแล้วก็ตำรวจที่อยู่ในพื้นที่ภาคใต้เป็นผู้ดำเนินการอันนี้ขอให้รอฟังความชัดเจนครับ
มีการประเมินไหมคะว่าเป็นการสร้างแล้วก็ทำลายเศรษฐกิจในรอบกี่ปีความรุนแรง
แน่นอนครับการดำเนินการต่อเป้าหมายที่เป็นเปราะบางเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ที่ประชาชนใช้ในชีวิตประจำวัน นะเซเว่นอีเลฟเว่นปั๊มน้ำมัน นะและห้างสรรพสินค้าแน่นอนครับกระทบกับเศรษฐกิจแน่เพราะนั้นสิ่งนี้รัฐบาลก็ให้ความสำคัญแล้วก็ต้องเร่งแก้ไขนะครับป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นครับ
ท่านคะเราประเมินไหมคะว่าทำไมถึงมีการประกอบการในช่วงแบบปลายปี
คือมันเป็นจังหวะของเหตุการณ์นะครับถ้าท่านได้ติดตามการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย การพูดคุยเพื่อสันติสุขเนี่ยจริงๆแล้วมีความคืบหน้าได้มีการพูดคุยกันบ่อยขึ้นมีความพูดคุยครอบคลุมกว้างขวางมากขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยกลุ่มที่เข้ามามีส่วนร่วม ของปัญหาเนี่ยก็จะมีความต้องการแตกต่างกันไป นะซึ่งก็เป็น เทคนิคที่จะต้องพยายามตอบสนองนะในส่วนของประเทศเราก็มี ความต้องการที่จะให้ภาคใต้เป็นพื้นที่ที่สงบสุขอยู่ร่วมกันได้ภายใต้พหุสังคมวัฒนธรรมมีเศรษฐกิจที่ดีประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีก็ต้องผสมผสานแล้วก็คิดหาวิธีการแล้วก็ปรับไปเรื่อยๆเพื่อให้แต่ละฝ่ายได้บรรลุวัตถุประสงค์ของความต้องการของตัวเองครับ
ท่านเลขามีการตั้งข้อสังเกตว่ามันเป็นเหตุที่เกิดในช่วงการพิจารณางบประมาณเนี้ยค่ะ มันจะมีส่วนเกี่ยวข้องกันด้วยหรือเปล่า
ผมว่าไม่น่าจะเกี่ยวนะครับครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าท่านไปดูในรายละเอียดของ แผนงานโครงการที่เราเอาลงเข้าไปทำในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย ถือว่า รัฐบาลมีความตั้งใจอย่างมากที่จะทำให้ประชาชนในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีอาชีพมีงานการทำแล้วก็มีการพัฒนาเศรษฐกิจทุกระดับ ให้เป็นพื้นที่ที่ อยู่ร่วมกันได้แล้วก็มีความเจริญครับ
ท่านเลขาคะประชุมศบคพรุ่งนี้จะมีมาตรการอะไร
ประชุมสบคพรุ่งนี้จะมีเรื่องสำคัญอยู่เรื่องหนึ่งก็คือที่คณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาตินะครับโดยท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขท่านได้ หารือแล้วก็กำหนดแนวทางกรอบเขาเรียกกรอบแนวทางเกี่ยวกับเรื่อง การปรับโรคโควิด -19 เนี่ยไปเป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังนะครับซึ่งก็มีแผนงานที่ได้ มีความชัดเจนนะครับและโดยอำนาจทางกฎหมายเนี่ยทางคณะกรรมการโรคติดต่อก็สามารถ กำหนดได้เลยนะครับกรอบแนวทางนี้แต่เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยการแก้ไขปัญหาโควิด -19 เนี่ย เรามีศบค แล้วก็มีหน่วยงานทั่วประเทศที่เกี่ยวข้องหลายหน่วยงานที่มีส่วน ในการแก้ไขปัญหาเพราะนั้นก็ ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจะนำเรื่องนี้เข้ามา ให้ที่ประชุมศบคทราบแล้วก็เผื่อจะมีข้อสังเกตข้อแนะนำเพิ่มเติมนะครับเพื่อไปดำเนินการต่อไป
ก็คือวันที่ 1 ตุลาเนี่ยศบคจะต้องถูกยุบไหมคะ มันเป็นโรคเฝ้าระวังแล้ว
ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ครับ ไม่เกี่ยวกับความเป็นโรคติดต่อที่เฝ้าระวังหรือระดับไหนก็แล้วแต่แต่มันขึ้นอยู่กับการประเมินสถานการณ์ว่ายังมีความจำเป็นต้องใช้กฎหมายพิเศษในการ ควบคุมแล้วก็ป้องกันไม่ให้ สถานการณ์มันเลวร้ายครับ
ท่านเลขาครับในแง่ของความมั่นคงนะครับได้มีการเตรียมการในเรื่องวาระ8 ปีนายกอะไรอย่างนี้บ้างไหม
อ๋อไม่มีครับผมเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องครับครับ
ท่านเลขาคะข้อเสนอเรื่องการปิดผับอินทรีอะค่ะ
อ๋อครับ
โอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ไหม
ครับคือ ย้อนนิดหนึ่งนะครับจะเห็นว่าการผ่อนคลายที่เราได้ดำเนินการมาในสถานการณ์โควิดซึ่งดำเนินการโดยศบคที่ท่านนายกเป็นประธานมีหน่วยงานเกี่ยวข้องทุกมิติอยู่ ในโครงสร้างนะครับ แล้วก็สบค ก็กลั่นกรอง สุดท้ายแล้วเนี่ยเราคลายมาจนสุดทางของ หน้าที่ของศบคที่จะดูแลเรื่องโควิดนะครับก็คือใช้กฎหมายปกติ นะกฎหมายปกติก็จะกำกับโดยกระทรวงมหาดไทยมีกฎกระทรวงมีพรบต่างๆกำกับอยู่ต้องเป็นไปตามนั้นนะครับส่วนถ้าจะมีการปรับเวลาเนี่ย จะเป็นกรณีปกติก็คือแก้กฎหมายแก้กฎกระทรวงหรือจะเป็นกรณีพิเศษอะไรก็ตามเนี่ยก็ต้องให้ผู้มีอำนาจมีหน้าที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการนะครับไม่เกี่ยวข้องกับศบคครับ
เป็นกระทรวงท่องเที่ยว
ศบคก็คงจะต้องให้ข้อกังวลว่า ถ้าเปิดแล้วจะมีผลกระทบ กับชีวิตประชาชนที่เกี่ยวข้องกับโควิดหรือไม่ก็คงแค่นั้นเองครับครับ
อย่างนี้จะบรรจุวาระเข้าได้ไหมคะพรุ่งนี้
ก็เสนอได้ครับแต่ว่าศบคจะพิจารณาตามอำนาจหน้าที่ครับ ครับ
สถานการณ์โควิดขณะนี้ที่มันเริ่มเบาลงในบางระดับอะค่ะเรายังจำเป็นต้องใช้กฎหมายฉุกเฉินอยู่ไหมคะ
ก็อย่างที่ผมเรียนครับตอนนี้ยังใช้อยู่นะครับเรามีความจำเป็นต้องควบคุม คนเข้าออกประเทศนะครับเรายังมีความจำเป็นต้องใช้ ในการ กำกับหรือ เขาเรียกห้าม นะฮะให้ กระทำการสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่จะก่อให้เกิดการแพร่ระบาดนะฮะแต่เมื่อสถานการณ์มันคลี่คลายเดี๋ยวเราก็จะดูแผนของ ทางกระทรวงสาธารณสุขคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติในวันพรุ่งนี้ว่า แผนที่ออกมาเนี่ยยังจำเป็นที่ต้องใช้พรกฉุกเฉินหรือไม่นะครับแต่ผมว่าสถานการณ์เนี่ยดีขึ้นมากนะถึงแม้ ตัวเลขผู้ป่วย เข้ารับการรักษาในสถานพยาบาล ตัวเลขผู้ป่วยรุนแรงจะคงที่แล้วก็มีแนวโน้มที่จะลดลง ในขณะเดียวกันตัวเลขการติดเชื้อตามความเป็นจริงที่เราไม่ได้ record ไม่ได้รายงาน record แต่ไม่ได้รายงานอย่างนี้ดีกว่านะครับ ก็ดูเหมือนจะสูงขึ้นแต่ มาตรการในการรองรับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรักษาพยาบาลระบบ เจอแจกจบการกระจายยาการดูแลตนเองของผู้ป่วยติดเชื้อ ที่ประชาชนดำเนินการอยู่ทุกวันเนี่ยผมว่าไปในทิศทางที่ดีนะครับ
ขอบคุณค่ะ